สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
ครับก็สำหรับ PTTGC นะครับเรายัง maintain outperform นะครับ target price สามสิบจุดสอง นะครับแต่เดี๋ยวคงอนาคตเดี๋ยวคงต้องมีการ fine tune เล็กน้อยนะครับ โดยในส่วนของการทำ preview นะครับงบในไตรมาสสามเนี่ย งบดีขึ้นนะครับแต่ยังคงเป็น loss อยู่ นะครับทั้งในในในส่วนของ net profit แล้วก็ core profit นะครับ โดยเราประเมินนะครับว่างบไตรมาสสามเนี่ยจะติดลบนะครับก็คือเป็น net loss อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย ล้าน นะครับ ดีขึ้น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยการที่มันดีขึ้นค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับเป็นผลมาจากพวก extra item ทั้งนั้น นะครับโดยในไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยมันมีการ book extra item เนี่ยประมาณรวมๆ สองหมื่น ล้าน นะครับ
อืม
จากการทำ impairment นะครับในส่วนของ ตัว Vencorex กับ พี ที ที เอ ซี ไตรมาสนี้เนี่ยไม่มี impairment นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงบมันดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Q on Q เนี่ยที่มันดีขึ้นเป็นในเรื่องของ inventory loss นะครับที่ในไตรมาสก่อนเนี่ยมี inventory loss ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับ ในไตรมาสนี้เนี่ยจะเหลือแค่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้งบเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราดูในเชิงของ core earning นะครับหรือกำไรปกติเนี่ย core loss มันยังเป็น core loss อยู่นะครับก็คือเอ่อเอ่อเป็นขาดทุนปกตินะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อย ล้านเช่นเดียวกันนะครับดีขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ตรงนี้เป็นผลมาจากธุรกิจโรงกลั่นและก็ธุรกิจ Aromatic นะครับที่ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับโดยในส่วนของ โรงกลั่นเนี่ยดีขึ้นจากค่าการกลั่นนะครับที่ดีขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอยู่ที่ประมาณ ห้า เหรียญปลายๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไปตามสอดคล้องกับไอตัว spread ของ ตัว middle distillate stock Middle distillate นะครับที่ปรับตัวดีขึ้นมาประมาณ สอง เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ในขณะที่ ตัว aromatic เนี่ยดีขึ้นจาก utilization rate นะครับ เพราะว่า spread เนี่ยมัน offset กันไป พี เอ็กซ์ ดีขึ้นแต่เบนซีนแย่ลงนะครับ แล้วก็แล้วก็ไอ้พวก by product เนี่ยมันมันมันดีขึ้นเล็กน้อยนะครับประกอบกับ utilization rate เนี่ยดีขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจ aromatic ก็จะเป็นธุรกิจที่ดีขึ้นเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับแต่ธุรกิจที่ยังแย่อยู่เนี่ยก็คือธุรกิจ Olefin นะครับ ตัว spread เนี่ยยังคงลงต่อนะครับจากไตรมาสจากไตรมาสสองนะครับ run rate อย่างที่เรียนก็คือทรงๆนะครับเพราะว่า จี ซี เนี่ย run ที่ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วในในส่วนของ cracker นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เลยทำให้ แนวโน้มเนี่ยของ Olefin ยัง soft อยู่ มุมมองในไตรมาสสี่นะครับเรามองว่า ก็อยากเป็น loss เพิ่มขึ้นทั้ง net profit แล้วก็ core profit นะครับ เพราะว่าในเชิงของ quarter สี่เนี่ยตัว PTTGC เนี่ยจะมีการ shutdown โรงกลั่นแล้วก็ตัว aromatic plant นะครับห้าสิบวัน นะครับ ซึ่งเป็นอย่างเมื่อกี้ที่เรียนก็คือเป็นตัวที่ดีขึ้นนะครับในช่วงไตรมาสสามแต่ไตรมาสสี่จะเจอ shutdown นะครับ Olefin เนี่ยที่เป็นตัวตัวตัวฉุดก็ยังคงฉุดต่อเพราะว่าตัว spread เนี่ย
อืม
ยังทรงๆอยู่ในระดับต่ำนะครับ
อืม
แล้วแล้วแล้วในเชิงของ inventory loss เนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงมาในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้ในส่วนของ earning เนี่ยติดลบเพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องของการรายการพิเศษเนี่ยในเรื่องของ asset monetization นะครับ สองพัน กว่าล้านเนี่ยคาดว่าจะเข้าไตรมาสหนึ่งเลยนะครับก็คือเขาเขามีการตัดสินใจแล้วล่ะแต่ว่ามันมี process นะครับที่จะต้องขออนุมัติผู้ถือหุ้นในช่วงของปลายปีนี้แล้วก็กว่าดีลจะ close ก็คือในไตรมาสหนึ่งก็เชื่อว่าจะไป book ในไตรมาสหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นในไตรมาสสี่เนี่ยอาจจะเป็นหลุม นะครับของ earning อีกรอบหนึ่งนะครับด้วยภาพรวมตรงนี้เนี่ยเราก็เลย risk ของ earning forecast ทั้งปีของเราเนี่ยคงต้องมีการปรับลงแหละนะครับเพราะว่าเราทำ net loss ไว้ประมาณ ห้าพัน แต่ดูแนวโน้มแล้วเนี่ย สามไตรมาสเนี่ยมันก็ loss เยอะกว่า ห้าพัน ไปแล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องมีการปรับเพิ่มเติมนะครับปรับให้ขาดทุนเพิ่มเติมแต่ effect เนี่ยต่อ target price คงไม่เยอะละนะครับเพราะว่า ในเชิงของ price เราเรา target price เราเนี่ยอิง ศูนย์จุดห้า เท่า price per book โดยประมาณเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้มัน loss เยอะขึ้นอีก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 เป็นแบบ ห้าพัน ล้านมันก็ไม่ได้ effect อะไร target price มากมายเราก็เลยยัง maintain outperform rating นะครับ target price สามบาทอ่าสามสิบบาทยี่สิบนะครับเรายังเชื่อว่าราคาหุ้นที่ปรับตัวลดลงมาเนี่ยก็ทยอยเล่นเป็น long term theme นะครับ สำหรับตัว potential valuation re-rate นะครับตาม capacity ที่มันกำลังปิดทั่วโลกนะครับซึ่งจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องรีบร้อนนะครับลงมาค่อยเก็บ นะครับ
อืม พี่ปุ๊กผมถามนิดนึง พอดีผมนั่งดูปูนใหญ่รอบที่พี่ปุ๊ก present เมื่อสัปดาห์ก่อนกับ จี ซี เนี่ย คือสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือไอ้การขาดทุนเนี่ยใน คิว สอง กับ Q เอ้ยใน คิว สอง คิว สาม เนี่ยนะครับแล้วก็ตัวแล้วก็ในปูนใหญ่ คิว สาม ด้วยเนี่ย มัน ไม่ได้ขนาดกระทบ book แล้วทำให้ไอ้ธีมที่เราพูดถึง re-rate book เนี่ยมันเปลี่ยนถูกไหมพี่
เอ่อธีมไม่เปลี่ยน เพราะว่าตอนเนี้ย
โอเค เนี่ยผมดูอ่ะ เชิญ
capacity ra- อ่า capa- capacity rationalize เนี่ย มันกำลังเกิด เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับ
โอเค
เพราะว่าพวกเนี้ยมันเป็นบริษัทขนาดใหญ่ทั้งนั้น ในการจะปิดเนี่ยมันปิดไม่ได้ปึ๊บปั๊บอยู่แล้ว มันจะต้องใช้เวลาเป็นปีในการปิด
อืม
นะครับ อ่าซึ่งตอนเนี้ยมันอยู่ใน process นั้นนะครับ อ่าในช่วงสั้นอาจจะมี catalyst นะครับในเรื่องของเอ่อจีนที่จะเมื่อกี้ที่ที่บอมพูดนะครับว่าจะมีหรือไม่มีอยู่ในแผนในเรื่องของการปรับเรื่องของ efficiency ของประเทศจีนนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดู แต่ในเรื่องของ book value เนี่ยนะครับของ จี ซี เนี่ยเอ่อหรือหรือปูนใหญ่อะ เอ่อต่อให้มันมันมันถูก downgrade earning อะสมมุติเอาเอากลมๆง่ายๆเลยจำนวนหุ้นเนี่ยของของ จี ซี เนี่ยเอ่อ สี่พันห้าร้อย ล้านหุ้น ต่อให้เราทำ forecast ขาดทุนอีกสักหมื่นล้านเลยนะ
อืม
มันก็ สองบาทต่อหุ้น
อ่าเนี่ย
นะครับ สองบาทต่อหุ้นเนี่ยคูณคูณอ่า
อ๋ออืม
multiplier ที่เราให้ก็คือที่ที่ book value เนี่ยอ่า ศูนย์จุดห้า สมมุตินะครับ มันก็เท่ากับกระทบ target price บาทหนึ่ง นะครับ
อืม
สามสิบจุดสอง ก็กลายเป็น ยี่สิบเก้าจุดสอง อะไรแบบเนี้ยหรือ ยี่สิบเก้า บาท มันก็จะอยู่แถวๆเทือกเนี้ยซึ่ง ยี่สิบเก้า บาทเทียบกับราคาราคาหุ้นปัจจุบันที่ ยี่สิบสี่ บาท ก็ยังมี upside นะครับ เราเชื่อว่าถ้าถ้า rationalize ไอ้ไอ้ตัว capacity rationalize เนี่ยมีการทยอยปิดมันจะ relate ไปหาค่า average ไง เพราะว่าไอ้ตัว ศูนย์จุดห้า ของเราอะมันอยู่ที่ค่า average ของ histori- historical trading range นะครับของของตัวตัวตัวเอ่อเอ่อเอ่อ มูลค่า price per book ใน spread ที่มันเอ่อ ยังไม่ได้ดีขึ้นมากนักครับ
อืมโอเค กลับมาคำถามครับพี่ปุ๊คืออันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันก็ debatable เรื่องการประชุมตัว Fourth Plenum ของทางประเทศจีนนะ คือบางซอสบอกว่าอาจจะมีเรื่องของการพูดถึงและการแตะถึงโอกาสของการลดกำลังการผลิตของ หกถึงเจ็ด อุตสาหกรรมที่มี supply ส่วนเกิน นะครับเหล็กเนี่ยผมว่าน่าจะแน่ๆแล้วแหละผมอ่านอยู่เนี่ยเหล็กมาแล้วแหละแต่ปิโตเนี่ยเหมือนบางซอสบอกว่าอาจจะไม่ได้เห็นพี่ปุ๊
ใช่ อืม
ซึ่ง ต้องยอมรับก่อนว่าในช่วงสองเดือนที่ผ่านมามีแรงเก็งกำไรและเราก็เป็นเคยแนะนำให้เก็งกำไรสำหรับเรื่องนี้นะครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาผมก็ไม่แน่ใจว่ามันถดทอนความหวังลดลงมารวมถึงการพรีวิวงบที่มันไม่ดีหรือเปล่าที่ทำให้สองตัวมันกดลงมาด้วยเนี่ย พี่ปุ๊มองยังไงดีคือคือผมก็จะเข้าใจก่อนนะว่ามันมันพูดยากว่าจะไปรู้ว่าเขาจะพูดอะไรมันพูดยาก พี่ปุ๊คิดว่าพี่ปุ๊ยังมองว่าจีนก็ยังมีโอกาส follow pattern เดียวกับยุโรปเกาหลีญี่ปุ่นไหมหรือ ไม่แน่จริงๆ อันนี้อันนี้อันนี้คือบอกก่อนนะว่าไม่ฟันธงแต่เป็นเป็นเป็นเหมือนแบบ knowledge sharing แล้วกันนะพี่ปุ๊อ่าเชิญเลยครับ
คือถ้าตาม cost curve เลยนะครับ
อ่า
จีนเนี่ย ก็ต้องอยู่ในหนึ่งในเอ่อเอ่อเอ่อคนที่จะต้องปิดเช่นเดียวกัน
โอเค
นะครับ เพียงแต่ว่าเอ่อในอย่างที่เราเรียนมาตลอดว่าตอนเนี้ยจีนที่มันแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยคือมันซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซีย ซึ่งมันอาจจะทำให้
อืม
competitiveness ของ Naphtha Cracker ในจีนเนี่ยเปลี่ยน นะครับ
โอเค
อ่าอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของการปิดเนี่ย สุดท้ายเนี่ยถ้าเรื่องราวมันอ่ารัสเซียกับยูเครนมันดีขึ้น ยังไงอะมันมันมันสู้เอ่อในจีนเนี่ยมันจะสู้ไอ้ไอ้พวกที่เป็น
อืม
stand alone เนี่ยมันจะสู้ plant ที่อยู่ใน Middle East อยู่ในอเมริกาไม่ได้อยู่แล้วมันสมควรที่จะปิด นะครับ เอ่อเอ่อแต่ว่าเอ่อด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยมันมันมีมันอาจจะไม่ได้รีบมากไง เอ่อการอ่าการมี feedstock ราคาถูกจากจากรัสเซียมันก็อาจจะไม่ไม่ได้ทำให้อ่าการปิดเนี่ยมันมีนัยยะแบบแบบแบบห้าล้านตันสิบล้านตันอะไรแบบเนี้ยคงไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะตอนเนี้ยในจีนเนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบล้านตันนะครับสำหรับ capacity olefin มันอาจจะปิดอ่าไปสักห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นไปได้ซึ่งห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอ่าก็อาจจะเป็นสักสองล้านตันอย่างเงี้ยเป็นไปได้ครับ
อืมโอเคครับแหมอันนี้ก็พูดยากเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวรู้แล้วแหละแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตต่อแล้วกันนะนะครับพี่ปุ๊แล้วกลยุทธ์การลงทุนสั้นๆเนี่ยพี่ปุ๊มองยังไงคือราคามันก็
ครับ
reflect มันก็มีสองเรื่องนี้แหละเนาะพี่ปุ๊ก็คือเรื่องจีนกับเรื่องไอ้งบเนี่ยแหละนะแต่ว่าราคาหุ้นดูเหมือนถอยลงมาทั้งคู่แต่ก็เริ่มยืนตรงนี้พี่ปุ๊คิดว่ารองบไหมรอความชัดเจนไหมหรือจริงๆตรงนี้เริ่มกลับมาทยอยสะสมได้
ครับ เอ่อคือจริงๆแล้วอะเอ่อถ้าเราดูว่าราคาน้ำมันมันลดลงจริงๆตามหลักการเนี่ยมันควรจะอยู่ใน Conglomerate นะครับคือถ้าถ้า Conglomerate เนี่ยก็คือปตทกับกับ เอส ซี ซี นะครับเอ่อน่าจะเป็นตัวที่ที่เล่นเล่นได้ดีกว่านะครับผมเชื่อว่าถ้าถ้าเราจะเก็งกำไรนะเอ่อในส่วนของอ่าตัว Policy ของจีนเนี่ยเป็นผมผมซื้อ เอส ซี ซี เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ยงบอย่างที่เรียนก็คืองบไตรมาสสี่ของ จี ซี ยังไม่ดี นะครับอ่ายังยังขาดทุนเพิ่มขึ้นอยู่จากการ shutdown แต่งบของปูนใหญ่อะในไตรมาสสี่อะจะดีขึ้นจากไตรมาสสาม จากการที่มี Dividend Income เข้ามานะครับอ่าอ่าอ่าแล้วก็แล้วก็ในส่วนของอ่าตัวพวกซีเมนต์พวกอะไรพวกเนี้ยมันก็มันก็คงช่วยไว้ในระดับหนึ่งไม่ให้ขาดทุนไปเยอะมากกว่าไปกว่านี้นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของอ่า nature ของมันเป็น conglomerate ด้วยอย่างเมื่อกี้ที่เรียนถ้า policy เนี่ย อ่าของจีนมันออกมาแล้วมันมีปิโตรเคม
อืม
หุ้นปิโตรเคมเด้งผมเชื่อว่า เอส ซี ซี ก็เด้งตามเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้ามันไม่มี
โอเค
เอส ซี ซี ก็เป็น conglomerate อยู่ดีก็ก็น่าจะทนทานได้ดีกว่าตัวที่เป็น pure play ครับ